ขอพอละ ขอให้กูเป็น impostor สักครั้ง โอ้ เทพเจ้าซองดุงกิ โปรดประทานพรให้ข้าด้วย ยืนเนียนๆไป แบบว่าเราไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย ห้าวิพอ cooldown เสร็จไอสีส้มตาย ตายแบบ ไม่เหลือซาก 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 ทำไมมันไม่ report วะ โอเค ถ้ามันโบยกู โอเค ผมกำลังเตรียมข้อความอยู่นะครับ ถ้ามันสงสัยเรา เราจะทำการสงสัยมันคืนเลย โอเค มันบอกว่า เห็นนะครับ อยู่ห้อง cafeteria โอเค มันกำลังจะพิมพ์มา ผมเตรียมกด enter แล้ว โอเค ขอบคุณมากที่ยังไม่รู้ ทั้งที่เราเป็นคนเดินสวนมันนะฮะ แต่ว่า มันเลือกที่จะ skip ก็โอเคฮะ เราก็จะไม่ตอบโต้ เราคงต้องเก็บมันไว้ก่อน สี่ มีสี่คน สีดำออกขวา เราทำการ ปิดออกซิเจนแล้วฆ่า แล้วก็ลงท่อนะครับ What มีคนตายเพิ่ม หรือว่าเขาออกจากห้อง เพราะเรายังไม่ได้ฆ่าเลย Red is imposter หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์ ด้วย ชัวร์ ทำไมถึงคิดว่างั้น แต่เราเชื่อ โอเค ปั่นกันเองซะแล้ว ต้องขอบคุณมากเลย ที่มีสมาชิกในห้องนี้ น่ารักกับ imposter ขนาดนี้ อืม ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ถ้าเขาบอกว่าสีแดงก็สีแดงฮะ โอเค เรียบร้อย เออ easy แล้ว ยี่สิบห้าวินะฮะ เดี๋ยวถ้าเหลือประมาณอีกสิบวินะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการตัดออกซิเจน แล้วฆ่า แล้วก็ลงท่อนะฮะ เหลือห้าวิแล้ว โอเค รีบแก้ดิเฮ้ย เราไม่ต้องรีบนะฮะ เพราะว่าขีดทางเนี่ยยังไม่เต็มหลอดด้วยซ้ำ เราอยู่กับสีดำตลอด นะฮะ ทำเนียนทำเนียน อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นวะ